Kølla di. En kølla di. Gi meg racket. Se, er du sikker på at du vil ha den?
โอ้ อาบแดดนี่แม่นพ่อค่ะ เพื่อความอะหยังหูบ่ค่ะ เพื่อความสะใจของเรา กินข้าวแล้วก็เก็บเนาะค่ะเนาะ สามีเฮ็ดกับข้าวข่อยกับลูกสาวลูกก็พากันเก็บ ส่วนลูกชายนั่นบ่ต้องเก็บค่ะ เป็นพระราชาเดี๋ยวให้แล่นเอาขยะไปทิ้มค่ะ ขอเวลาเขาคมก่อนเด้อค่ะ ฟุตบอลมาแล้วสิไปเบิ่งฟุตบอลค่ะสิไปเบิ่งฟุตบอลก่อนไปกระโดดน้ำตัว เดนมาร์กจัดไปแล้วค่ะหนึ่งลูกยาดายาดา Skal vi gå ned? Hvorfor det? Når er England spiller? Om halvtime. สวัสดีค่ะ ตอนนี้สามทุ่มเด้อค่ะ มีผู้ท้าตบค่ะ อยู่สองคนค่ะ มักวิลเลียมกับอีหลิงหลิงค่ะ มันท้าคอยตบคอยกะ จะยอมได้เลยคะท้ามาฉันก็รับสิคะเขาสิไปเบิ่งค่ะ ว่าการตบสิเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะสามทุ่มแล้วค่ะ เบิ่งว่าสนามสิสนามสิว่างบ่อีพวกนี้แหละ จะโดนตบ อะไร
Mamma, se. Skoen min! Det var en pose med sko. Hvor er den?
ไม่รู้ เออ อยู่ข้างบน หน้าห้องน้ำ ไป เราเดินไป มามามาวิลเลียม มึงอย่าอวดเก่งปานนั่นสิถือตบบ่หูเรื่อง
Åh, det var, det var så kult!
เอาต้องท้าอีลิงลิงอีก อึดอาดยืดยาดส่วนโมเล่งเอาเล่งเอาค่ะ ในระหว่างรอลูกเราก็จะไม่ทำอะไรนอกจาก นั่งกินสตรอเบอรี่ขี้นกค่ะ สามทุ่มแดดก็ยังหอนอยู่เนาะค่ะ โอ้ยข่อยวิ่นแดดค่ะ มาหอดกระท่อมเฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ นอนไปสามรอบนอนเว้นปานนั่นก็ยังบ่คำจักเทื่อนี่เลยค่ะมักสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ขี้นก อืมหวานแสบเนาะ หลายๆเด้อค่ะ เปีย ข้างหลังอีก หอมค่ะหอม เพิ่นได้แดดดีเนาะฝนบ่ตก จังหน่อยนี่ อาทิตย์หน้าหลานสาวมาอยู่นำ สิพาหลานสาวเลาะ เก็บ บลูเบอร์รี่บ่ทันสุกค่ะ บลูเบอร์รี่ยังอ่อนอยู่ อืม เบิ่ง บ่ต้องย่านเด้อค่ะ กันหมาสิมาเหี่ยวใส่ ที่นี่ เราไม่มีหมา นี่คือบลูเบอร์รี่ค่ะ บลูเบอร์รี่ปีนี้บ่ดกเนาะค่ะเนาะ บลูเบอร์รี่ปีนี้ไม่ดก อืม เปื่อนบ้าน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าพักหน้าร้อนค่ะ รถก็จะเต็มค่ะ นี่คือบ้านพักตากอากาศเต็มหมด เบิ่งเฮือนลูกสาวนี่หน่อย อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว อยากไอ้ ท้าตบดีนัก เบิ่ง
Leng, ikke gjør det!
โอ้ยดูดูดู กินไหมกินไหม หน่วยใหญ่ขนาดค่ะ เบิ่ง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  อาด ก็จะไปหอดไสแล้วนี่ ยางมาเขาก็เห็นเห็ดเพิงค่ะ นี่คือเห็ดเพิงป๊าด ไต่ซบดอกหมักใหญ่เลยค่ะ แตงเขาต้องมีญาติแน่เลย โอ้ยเซ็ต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  พวกนะ นี่คือไต่ซบค่ะ เห็ดเพิงเห็ดเพิง มื้ออื่นนี่ล่ะสิเลาะแล่นเก็บเห็ดเพิง เห็ดผึ้งขึ้นแล้ว สุดยอดสุดยอดมีอีกบ่คะ เห็ดเพิงขึ้นแล้วค่ะ โอ้ยดีใจหลาย สนามเทนนิส เบิ่งขนาดคางป่านี่ยังเห็ดเพิงขึ้น ในป่าปีนี้เขาตัดป่าเห็ดข่อยเบิ่ง แต่ว่าเพชรจะแล่นไปอีกทางนึงเนาะค่ะเนาะ ไปสำรวจเบิ่งเห็ดค่ะ มื้ออื่นนี่ต้องพกมีดไปนำห้วยแลนพกมีดมันก็บ่ได้แล้วเนาะ นี่คือสนามเทนนิสของเรา นี่คือโรงแรมหมูค่ะ โรงแรมหมูนะคะ หมูเขาคอกเรียบร้อยแล้วค่ะ คือโรงแรม มาเบิ่งการตบของเพชรค่ะ
Bra.
Oh. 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 Hva er det med dere to? Jeg rekker, jeg rekker. Jeg får lage med mamma nå. Nice, nice.
โอ้ย
Jeg spiller bra. Jeg kan føle det. Hvis du klarer å serve, så spiller jeg bra. Og hvis mamma klarer.
เมื่อยในการเล่นค่ะ จัดอีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสต็อปเล็กหน่อยสองคนเห็นล่วงเลยค่ะ
Jeg var ikke klar. Yay!
Ja, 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 ja.
William, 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 hardt nå, hardt nå. Ikke så hardt. Oh my god, nesten. Jeg tråkka over. Oi, da! Oh. Oh. Jeg har en til. William, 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 William. Jeg sa William.
ไม่มีใครวิ่งไปเอากับเธอหรอกวิลเลียม
Gi meg racketen. Se, er du sikker på at du vil ha den racketen? Ok, jeg server, jeg server, jeg server. Perfekt. Hjørne.
นี่แหละค่ะการตีเทนนิสเพชรกับลูกๆนะคะ เขาก็บ่ทันเก่งค่ะ เพราะว่าบ่ได้เรียนมา เพชรก็พยายามสอนพวกเขาค่ะ แต่ว่าก็ยังดีใช้เวลาชั่วโมงครึ่งในการตีเนาะค่ะ ก็ได้แรงเต็มที่ค่ะ แล่นซ้ายแล่นขวาบ่ต้องไปแล่นทางใดค่ะ แล่นเก็บลูกให้ลูกก็เหลือเฟือละค่ะ ความสนุกสุขสนานใดจะเท่าได้อยู่กับครอบครัวค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกผู้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ค่ะ เราจะผ่านไปด้วยกัน เพชรเชื่อว่าเราจะผ่านไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ